สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำ วิธีทำบล็อกประกวดนะครับ โดยใช้ แผ่นอะคริลิกนะครับ บล็อกประกวดเราเนี่ยสามารถที่จะเอา ซี่กรงออกได้นะครับ ไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ดึงนะครับข้างบนนะครับ มันก็จะเป็นสลักแล้วก็ดึงข้างๆข้างล่างนะครับ มันจะเป็นสลักซี่ๆเฉยๆครับ ดึงเฉยๆก็ออกแล้วนะครับ ผมดึงประจำเวลาถอดล้างนะครับ ดึงออกมาปุ๊บแล้วเนี่ย เนื่องจากแผ่นอะคริลิกที่ผมซื้อมามันค่อนข้างเล็กนะครับ ก็วัดดูก่อนว่าเอ๊ะแนวตั้งมันพอได้ไหมนะครับ แนวนอนมันพอได้ไหม แล้วก็ตัดสินใจดีไซน์เอาเอาแบบที่ง่ายที่สุดนะครับ เพราะคิดว่า ไม่ได้ไม่ได้ต้องการให้มันหนาแน่นอะไร เพราะสุดท้ายเดี๋ยวจะเก็บเหมือนเดิมอยู่ดี วิธีตัดอะคริลิกที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือ คัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์เราฝั่งมุมด้านบนเนี่ยนะครับซี่แรกนะครับ หรือนะครับใช้ตัวมีดตัดอะคริลิกโดยเฉพาะก็ได้นะครับ ใครมีแบบไหนใช้ได้หมดครับ ใช้ทดแทนกันได้เลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือกาวต่ออะคริลิกนะครับ ก็ซื้อได้ที่เครื่องร้านเครื่องเขียนนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ง่ายก็ใช้พู่กันสักอันหนึ่งนะครับ วิธีทำนะครับก็ลอกอะคริลิกนะครับ พอตัดแล้วก็ลอกกาวออกนะครับ แล้วก็เอาพู่กันนั่นแหละครับทานะครับ ทาน้ำยาประสานอะคริลิก แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ เล่นเกมจบสักเกมหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะแน่นแหละนะครับ แล้วก็ แกะออกมานะครับ แกะสติกเกอร์ที่เหลือออกมานะครับ ก็จะได้โครงที่เราต้องการครับ ง่ายครับ แค่นี้นะครับ และเราก็เอา แอล อี ดี ที่เราซื้อมาเนี่ยลองวางทำท่าดูว่าเอ๊ะ แสงมันจะประมาณไหนนะครับ เนื่องจากเราทำตัว อะคริลิกไว้ด้านหลังไว้ยาว เราสามารถที่จะเลื่อนปรับแสงเลื่อนมาข้างหน้าข้างหลังได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิดีโอตัวอย่างนะครับ ก็แสงที่ได้จะมาประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างให้ คนที่อยากจะลองทำบล็อกนะครับ อัปเดตบล็อกที่เรามีอยู่เนี่ย ให้ใช้ได้งานได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ